Jättegröna. Jättefin. Fin skog.
Ja, det är fint.
ป่าสวยงาม ดีวัดสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูทุกคนนะคะเด้อต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by สาวสกล อีกแล้วตามติดชีวิตในต่างแดนอีกแล้วนะจ๊ะ พาเขาป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงอากาศกระเจ้าเจ้า กับเสียงนก รับชมบรรยากาศสวยๆงามๆไปด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นหญ้าเรดี้นะคะ หญ้าเรดี้ทานได้ ใครที่ปวดท้องเมนนะคะ เอาไปต้มดื่มได้ แก้ปวดท้องเมนนะคะ บอลูกตา อ๋อ เฮสไบ
Mm. Det luktar gott.
นึกว่าได้กินอีหยัง บอกคุณยายว่าได้กินอีหยังอะไรบ้างวะ เอา ขี่ม้า อู้หญ้าเรดี้เยอะเลยนะคะพี่น้องจ๊ะ ต้นเลดี้ สรรพคุณมากมายนะคะ ตำแยฝรั่ง บรรยากาศ นี่แหละค่ะชีวิตคนเหลืองาน ไม่งานเหลือคนเลย คนเหลืองาน ไม่มีลูกค้า ปุ๊บเราก็ออกมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าปีนี้อากาศดีมากๆ คนก็ออกต่างจังหวัด กันนะคะพี่น้องจ๋า คนออกต่างจังหวัดกัน เราก็ไม่ซีเรียส เราก็รอเก็บเห็ด นะคะ รอ เก็บเห็ดกับเก็บบลูเบอร์รี่ขาย มาบ่ทันดอกอันนี้ เพราะว่าเราไม่ได้มานาน ดอกตัวนี้เป็นดอกสีสีขาว สวย โอ้ยวีเกลือนพอเมียนมิงโอ้ยเดี๋ยว
Thailand.
อย่ากันยุ่ง
Thailand.
ยุ่งลาย บอกว่าลืมเอายากันยุงเพราะว่าเพิ่นเอามาอยู่ใส่ เขียวชอุ่ม มามายางน้ำกันพี่น้องจ้ะ อุ้ยหญ้าตะกะแตนสวย อืมหญ้าตะกะแตน หญ้าตะกะแตน อยู่ข้างทาง ข้างทางสวยงาม ขี่ม้าขี่เงี้ยวเงี้ยวม้าเงี้ยว ม้า สวยงามนะคะพี่น้องจ้า Fin då?
Jo.
Fin, fin. Mm-hmm. Camping, camping.
Ja.
Camping. ชวนผ่านมาตั้งแคมป์ตั้งแคมป์ Det blommor också jättefin.
Ja.
Här. Vad heter den då?
Jag tror den heter Midsommarblomster. Jag ska kolla här.
มี มีสมมา สวยงามนะคะ ถามพ่อใหญ่ว่าดอกสีหยัง ดอกชื่ออีหยัง สวยงามมากๆ ดอกไม้ป่านะคะ ดอกไม้ป่า
Ja, precis.
Midsommarblommor.
Blomster.
Blomster.
Mm.
Mm, jättefina.
Mm.
ดอกไม้หน้าร้อน Vi ser om vi hittar någonting. Min ben skakar också.
Va? Vadå?
Min ben är skaka.
Ja.
เข้าป่าที่ไรขาสั่นทุกที
Oj. Är du trött eller?
แน่เวียดเวียดว่าเราเมียนนะ
Jaha, det är ormar.
อ๋อเดี๋ยวหมูไว้ในบ่อดิ
Ja, just det.
ห้อยหมูพี่น้อง ห้อยหมูปลาดุด โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมูป่า หมูป่าหลายหลายเด้อสวีเดน มันเป็นคือบ้านเฮาบ่เหลือเลยได้หัน นายพรานจัดเรียบ แต่อยู่นี่มันหลายอยากเขาเจ้าก็เลยบ่อยากจัดล่ากัน
Du?
ตอนนี้เราเคยมาตั้งแคมป์กัน เราเคยมาตั้งแคมป์กันตรงนี้ Jag brukar sommarkantarellen växa.
Ja, det ser bra ut. Vi tar en macka här nu.
เพราะว่าแปร ป่าบลูเบอร์
Mm, humlan, humlan är där, ser du?
รี่ อ๋อ ป่าบลูเบอร์รี่ แต่ไม่เห็นมีเลย โอ้บลูเบอร์รี่บ่หลาย นี่ เป็นสถานที่ให้ตั้งแคมป์ให้ทำกิจกรรม วิเซียอมริฟิส จะพาพี่น้องเบิ่งป่า ว่าปลาจะขึ้นไหม ทำสถานที่ไว้ให้ ตั้งแคมปิ้งย่างนะคะ โอ้ยอีเงินเวียด
Nej.
ฟืนบ่มีเลยเกี่ยงตับ นี่เราตั้งแคมป์กันตรงนี้เมื่อหลายปีก่อน Jag ska kunna kolla. พาพี่น้องไปเบิ่งปลาก่อนปลาขึ้นเนาะเบิ่น มันเบิดฤดูมันอะไรได้ปลานี่ นี่ล่ะมาตกปลานี่ว้ายตะโตห้าวยังนี่ แต่เราไม่ได้ตกหลายปีแล้ว ขันมาโตนี่ก็ได้นี่ปลานี่ โอ้ยน้ำขึ้น ปลาบ่มี ช่วงเดือน ที่แล้วน่ะ ปีนี้อากาศมันเย็นนะคะ อากาศมันเย็นปลามันก็เลยขึ้นช้า ปกติเดือนเมษาเนี่ยปลาขึ้นล่ะ นี่เดือนพฤษภาเฮามา ปลายังไม่ได้ขึ้นเลย มาเดือนมิถุนาแล้วก็ยังไม่เห็น ปกติจะว่าย วนไปวนมาอยู่นี่หลายคัก Ingen fisk.
Nej.
พักเบรก ก็
En god macka.
อืม
Mm. Vill du ha?
Ja, jag väntar lite.
Mm.
Vill du ha saft?
Jag fixar. Jättetung.
Mm.
Här är vi han kan camping en vecka. ซื้อเนื้อชาร์จแบตมาใหม่ได้เป็นอาทิตย์ ได้เป็นเดือน สามหมื่นกว่าวัตต์
Kan flytta ut i skogen och odla.
I skogen.
Mm.
Det är bra åka paddlar. Nu de satte upp
Mm.
หมดพักเลย
Mm.
Det är dåligt faktiskt.
Tror du det? Ja.
บรรยากาศดีมากๆเลยแดดดีแดดดี น้อง ฟังทางพูก็สิเป็นหมองตั้งแคมป์นะคะ เป็นที่ตั้งแคมป์ แล้วก็มีสถานที่ให้เล่นน้ำชายหาด ด้วย เดินต่อจ้าเดินต่อ เดินกันต่อ เฮ้ยบลูเบอรี่ก็คือบ่มี Ingen blåbär
Jo då, det finns, men de är, de är gröna så de syns inte riktigt.
นะเด้อ อ๋อ Bara en två
Ja, det är inte så där jättemycket.
เริ่มเป็นหมากเคี้ยวแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่หลายเด้
<clears throat> Men det här är nytt ris så att jag vet inte.
นะ เริ่มเป็นหมากเคี้ยวแล้วแต่ว่าบ่หลาย สำรวจป่าบุรีไปด้วยนะคะวันนี้
Nej, det ser ingen vidare ut just här.
อืม
Hoppas det är lokalt bara. Det kommer på andra ställen.
อืม ป่าที่เราเคยเก็บ เรายังไม่ได้ไปสำรวจ แต่มันก็มีทุกปีอยู่แล้วนะคะ ป่าที่เราไปเก็บ
Vi ska försöka att inte prata så mycket, eller?
อ๋อ อืม
Så vi chansar på,
มู
på den ute. Just det.
ต่อไปเราจะไม่พูดนะคะ เราจะไปซ่อมดูหมูป่า
Va?
Så inte prata.
Nej, inte prata. Shh.
Någonting bo här. อืม
Inte.
ตรงหมูป่าอยู่
Mm, fina. Ormöga.
อืม
Tror det är X L.
เต้นโปรโมท
Ja.
ดอกไม้สวย ดงหมูดงหมูพูดแรงไม่ได้ สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ในดงหมู อยู่ในดงหมูนะคะ
Ja.
อืม Det gjorde verksam.
Ja, jättefint. Här har du
ตรงนี้ตรงหมูอยู่
själva huvudingången.
ตรงหมูอยู่ ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว Borta. De fitta.
De sover. Sover så här mitt på dagen.
อืม
Ja, jättefina blommor.
Jättefin gräs.
Titta på gräset när vinden kommer. Det
อืม
böljar så här fint.
อืม
Snyggt.
อืม Schön. Du kan gå rätt.
En försommaräng.
อ๋อ สวยงามมากๆพี่น้องบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เขียวชอุ่มเลยนะคะปีนี้ ถึงว่าฝนไม่ตกแต่ก็เขียวชอุ่มเพราะว่าหิมะละลายละลายช้านะคะปีนี้ อากาศหนาวช้าหมดช้า ความสวยความงามยังอยู่ ดงหมู ดงหมูนะคะ เราพาบุกดงหมูเลยวันนี้ แต่วันนี้ไม่มี ไม่เจอหมูหมูหลับ หมูหลับอยู่นะคะ หมูนอน หมูหลับ หญ้า โอ้โห ปีนี้หญ้ารกมาก มองไม่เห็นหมูเลยนะคะ โอ้ยไม่ได้คนเอ้ย บรรยากาศก็ช่างสวยงามจริงๆ หน้าร้อนของสวีเดนนี่สวยงามนะคะ คนสวีเดนส่วนส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันไม่ออกนอกประเทศนะคะ หน้าร้อนเขาส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในประเทศเพราะว่าบรรยากาศสวยงาม ไปเขาก็จะไปแค่ต่างจังหวัด ใครที่ไปบ้านพักตากอากาศนะคะ สวยงามจริงๆ บรรยากาศสุดยอด สวยงามมากๆ สวยงามพี่น้องจ้าบรรยากาศ
Fint.
นี่ไม้นี่สวยงาม ได้ซัมวีเซ็ตดอกไม้หน้าร้อนพี่น้องเอ้ย หน้าร้อนนี่สวยงามมากๆนะคะ เก็บเกี่ยวบรรยากาศ สวยงามสวยงามๆแต่ละปีหน้าหน้าร้อน เพราะว่าพวกเราอยู่กับหน้าหนาวกันมายาวนาน ได้เจอหน้าร้อนก็รีบเก็บเกี่ยวบรรยากาศ นี่แหละคือชีวิตของพวกเราอยู่กัน ชอบเข้าป่าจนเขาว่าเป็นคนป่าไปละนะคะ เขาหาว่าข้อยเป็นคนป่า บรรยากาศสวยงามมากๆพี่น้อง
Ja, det här är ju grant, hörru du. Kolla.
อ๋อ อ๋อ
Så, sänk, sänk ner kam- kameran lite grann. Prova.
อืม
Och så att du liksom sveper över så här.
อืม Vad heter det fint?
Godis. Coming up.
ดอกสมูทรอนจ้า สตรอเบอรี่น้อย
Sol på.
ฮะ
Inte skugga.
สตรอเบอรี่น้อย ดอกสตรอเบอรี่น้อยพี่น้องจ้า หลายแท้ ดก
Det, det är eh, strawberry är jord, jordgubbar.
<coughs> อ๋อ
Små jordgubbar.
Små jordgubbar สตรอเบอรี่น้อย ดอกไม้ป่าเยอะเพราะว่าสมัยก่อนเมื่อก่อนคนคนอยู่ในป่ากันเยอะนะคะ พี่น้องจ๋า คนอยู่ในป่าหลายมันก็จะ ขยับขยายออกไปอยู่ในเมือง มีต้นไม้ต้นบลูเบอร์รี่ ต้นไอ แอปเปิล นะคะ หลายอย่างหลายชนิดเลยอยู่ในป่า เพราะว่าหมองนี่สมัยก่อนคนอยู่มีเฮือนคนอยู่นะคะ ข้างใน
Du har faktiskt rätt. Det heter Wild Strawberry. Wild Strawberry heter det.
อ๋อ
Vilda jordgubbar.
อ๋อ
Ja.
เธอเว้าถือว่าซั่น สตรอเบอรี่น้อย
Ja, de där var du med ett tag.
อืม
Men där, vilken baddare.
ต้นไม้เก่าแก่ กำมัน กบ ห้อง
Den var också gammal.
<laughs> กำมันกรูดอะ
Ja.
โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิป ธรรมชาติ ของเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ฝากช่องเพจด้วยนะคะ Lifestyle by Tong นะคะ ช่อง ช่องเพจนะคะ โอเค อากาศธรรมชาติ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณที่ไม่ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะพี่น้องจ๋า สาวสกลไปเยี่ยมไปหาซาขอโทษขอไปได้ละ ดอกหญ้าพันธุ์สิงโตก็ แก่แล้วนะคะ เป็นสีขาวแล้วนะคะ ดอกหญ้าพันธุ์สิงโต นี่เขาก็จะปลิวกระจายขยายพันธุ์ต่อไป ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่อยู่ในบ้านเราก็ต้อง ถอนทิ้งนะคะ เพราะว่าขยายพันธุ์ เขาขยายพันธุ์ เยอะ